สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะเช้าวันใหม่นะคะพี่น้องคะขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านให้ทุกท่านมีความสุขและก็สบายใจนะคะเช้าวันนี้นะคะเราจะนำพระวจนะที่เราได้นำมาอธิษฐานนะคะซึ่งเมื่อวานเองนะคะอาจารย์ก้อยได้นำพระวจนะนี้มานะคะก่อนคำอธิษฐานด้วยนะคะแล้วคุณหมอคิดว่าเป็นพระวจนะที่ทรงคุณค่ามากๆนะคะในพระธรรมสดุดีบทที่34ข้อ10ค่ะพระธรรมบท สดุดีบทที่34ข้อ10นะคะเหล่าสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหยแต่ผู้ที่แสวงหาพระยาเวห์ไม่ขาดสิ่งดีใดๆขอบคุณพระเจ้านะคะในพระธรรมบอกกับเราว่าแม้กระทั่งสิงห์หนุ่มนะคะที่ดูเข้มแข็งนะคะแข็งแรงเป็น เจ้าป่าเลยนะคะก็ยังขาดแคลนและหิวโหยนะคะนั่นหมายถึงว่าถ้าผู้ที่ไม่ได้ยำเกรงพระเจ้าหรือผู้ที่ไม่มีพระองค์นะคะก็ถึงแม้ว่าเขาจะยิ่งใหญ่เพียงใดก็ตามนะคะเขาก็ยังมีวันที่จะขาดแคลนและหิวโหยไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดนะคะทางด้านร่างกายจิตใจจิตวิญญาณนะคะแต่พระองค์บอกกับเราว่าแต่ผู้ที่แสวงหาพระยาเวห์ไม่ขาดสิ่งดีใดๆขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นะคะพี่น้องที่รักคะเพราะว่าเมื่อเราแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์เมื่อเราแสวงหาพระเจ้าเมื่อเราแสวงหาองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราเราไม่เคยขาดสิ่งดีใดๆเลยในชีวิตประจำวันนะคะไม่ว่าจะเป็นพระพรใดๆก็ตามมากมายก่ายกองนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นะคะที่พระองค์บอกกับเรานะคะให้แสวงหาพระยาเวห์ให้แสวงหาพระเจ้าอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วจิตใจของเราให้พักพิงอยู่กับพระองค์นะคะให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในใจของเราให้พระองค์เป็นชีวิตจิตใจของเรานะคะและเราไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลยเมื่อวานเราก็มีคำพยานนะคะจากคุณกุ้งด้วยเช่นกันนะคะขอแสดง ความชื่นชมยินดีกับท่านด้วยนะคะเพราะท่านบอกว่าเมื่อมาอธิษฐานครั้งแรกนะคะเมื่อวานเย็นนะคะท่านกลับไปก็ได้พระพรมากมายนั่นหมายความว่าพระพักตร์ของพระเจ้านะคะเป็นพระพักตร์ที่เราคงจะต้องแสวงหาเราจะแสวงหาพระองค์ด้วยกันนะคะด้วยการอธิษฐานด้วยการนมัสการพระเจ้าด้วยการเอาใจของเราให้กับพระองค์นะคะพี่น้องที่รักคะแม้กระทั่งสิงห์หนุ่มเขายังขาดแคลนและก็หิวโหยนะคะและขาดสิ่งที่ดีงามในชีวิตนะคะถ้าหากว่าพี่น้องแสวงหาพระเจ้าเราจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะในระหว่างทางของเราก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นเช้าวันใหม่นะคะอยากจะขออวยพระพรทุกท่านนะคะพี่น้องมหาชนจังหวัดเชียงใหม่เป็นพี่น้องที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะเราจะทำภารกิจวันนี้ด้วยพลังของพระเจ้าด้วยพลังรักนะคะและเราจะรักผู้คนมากมายเหมือนดังที่พระองค์รักเรานะคะและจำได้เสมอใช่ไหมคะว่าความรักนั้นย่อมอดทนนานนะคะเราจะให้อภัยซึ่งกันและกันเราจะรักกันมากๆจากใจของเรานะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นะคะพี่น้องที่รักคะเราจะออกไปนะคะด้วยใจที่เข้มแข็งเราออกไปนะคะด้วยใจที่ยำเกรงพระเจ้าและเราจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านสำหรับเช้าวันใหม่นะคะไม่ว่าท่านจะทำกิจการใดๆก็ตามนะคะหรือภารกิจใดๆก็จะสำเร็จในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ